ข้าพระพุทธเจ้า นางสุมาลี บัวไทยสงฆ์ ขอนำคณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งชุมนุมกันณที่นี้ ถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อแสดงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระเมตตากรุณาธิคุณ ที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อม ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน ตลอดมาเป็นเวลาถึง เจ็ดสิบ ปี แม้บัดนี้จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่ก็ยังสถิตอยู่ในใจของปวงประชาชาวไทย ด้วยความวิปโยคอาลัย และไม่มีวันลืมเลือน ณ วาระนี้ ซึ่งปกติเคยเปล่งวาจา ถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา ขอจึงขอตั้งสัตยาธิษฐาน ถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นเครื่องบูชาพระมหากรุณาธิคุณแทน ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้านางสุมาลีบัวไทยสงฆ์
ข้าพเจ้านางสาวปิยนันท์ เพชรกรี
จะซื่อตรง
จะซื่อตรง
จะรักภักดี
จงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริย์
ต่อพระมหากษัตริย์
อย่างสิทธิราชเจ้า
อย่างสิทธิราชเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ในพระบรมราชจักรี
ในพระบรมราชจักรี
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
เคารพกฎหมาย
เคารพกฎหมาย
รักษาทรัพยากรธรรมชาติ
รักษาทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อม
และสิ่งแวดล้อม
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
อย่างสมดุลและยั่งยืน
อย่างสมดุลและยั่งยืน
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
และสนับสนุนให้มีรัฐบาล
และสนับสนุนให้มีรัฐบาล
ที่เป็นประชาธิปไตย
ที่เป็นประชาธิปไตย
ปกครองประเทศ
ปกครองประเทศ
ด้วยหลักนิติธรรม
ด้วยหลักนิติธรรม
และธรรมาภิบาล
และธรรมาภิบาล
เพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชนชาวไทย
เพื่อประโย สู่แก่ประชาชนชาวไทย
ข้าพระพุทธเจ้า จะเป็นคนดี
เป็นคนดี
มีคุณธรรม
มีคุณธรรม
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
สงบสุข สันติสุข จะรักสามัคคี
จะรักสามัคคี
เพื่อชาติ
เพื่อชาติ
ศาสน์กษัตริย์
ศาสน์กษัตริย์
และประชาชนตลอดไป
และประชาชนตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอภาวนาตนว่า
ขอภาวนาตนว่า
จะพัฒนาตนเอง
จะพัฒนาตนเอง
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัตย์วาจา
ขอถวายสัตย์วาจา
จะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท
จะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท
และศาสตร์ของราชาผู้ทรงธรรม
และศาสตร์ของราชาผู้ทรงธรรม
น้อมนำพระราชดำรัส
น้อมนำพระราชดำรัส
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
และขอเชิญพระคุณ
และขอเชิญพระคุณ
ธรรมจรรยา
ธรรมจรรยา
มาเป็นแนวทางดำเนินชีวิต
มาเป็นแนวทางดำเนินชีวิต
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน
เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน
เพื่อความสุขความเจริญ
เพื่อความสุขความเจริญ
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเพื่อความมั่นคง
และเพื่อความมั่นคง
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ยั่งยืน
ยั่งยืน
ของราชอาณาจักรไทย
ของราชอาณาจักรไทย
สืบไป
สืบไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะ และในเวลานี้นะคะ ขอให้นักเรียนและคุณครูทุกคนนะคะ ร่วมขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ค่ะแล้วขอเรียนเชิญทุกคนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกคนลืมตาได้ค่ะ